ก๋วยเตี๋ยวก่อน ปัดขี้มือลงทง บ่เคยขาดจักเทื่อ ปีนี้ก็อย่าให้ยายพรขาดเถาะ ขอให้ยายพรสู้เด้อพี่น้อง บ่ได้ สามีก็จะอยู่บ้าน บัดนี้จะอยู่เป็นโควิดมันก็ต้องอยู่หลายมื้อเนาะ ยายพรก็จะผิด ยายพรก็จะบ่ได้เข้า ไข้หวัดใหญ่ หยัง มันไปบ่ได้เนี่ยพี่น้อง มันหนาว มันฝืนเจ้าของบ่ได้แหม มันหนาว ออก เป็นไข้หวัดใหญ่อะ ไปหว่างค่ำๆ น่ะ ยายพรนี่ก็สิกินยา บ่ทันได้กินยาลดน้ำมูก ยายพรบ่มีแฮงกด ผู้ใดก็เข้ามาเบิ่งยายพรแหน่ คอมเมนต์ก็ไว้ไปให้จักคนสองคนแหน่จ้า มันจักโมงจักยามแล้วนี่ ยายพรเบิ่งก่อน ขอบคุณค่ะน้องตี ไข่แม่ เมื่อเป็นกับแม่พรไปตากลม มื้อไปอันลงอุโบสถวัด ผู้ใดจ้า คอมเมนต์นะจ้า แม่พรหนาว ใส่เสื้อกันหนาว <coughs> ใส่เสื้อ <coughs> มันหนาวเนาะ ใส่พ่องแขนยาว พ่องข้างใน ไม่พอไปขายเนาะ ข้าจะไปโรงพยาบาล ทุ่มหนึ่งติ มาอีกแน่จ้า มาหายายพรเนี่ย พอได้พรได้ชดเชย วันนี้หมดมื้อ แสง ไข้หวัดใหญ่ นั่งรอฟังผลอีก บ่มี หลายอย่าง หนาวบันไดก็ต้องอาบ เอาให้ก็เช็ดตัวเอา แต่ผู้ใหญ่จะต้องอาบ แน่นอนแต่เด็กน้อยไม่ต้องเช็ดตัว บอกว่าเขียวอย่างเขียวโยงโยง ซอยยายพรในเด้อ ยายพรติด ถ้าเป็นจั่งซี้ก็จะได้ไปบอกเพิ่นว่าขึ้นบ่ได้ดอก สารพันน่ะนะ ยายพรเป็นผู้หนึ่งจะขึ้นสารพันให้หาผู้ใดไปขึ้น แต่เล็กแต่น้อยนี่ก็จะกินอยู่แหละยายพรว่า ใหญ่ฮู้จักความนี่บ่กินเด้อ บ่กินเนื้อจ้า แกงเขียวหวาน ลาบเป็ด ต้ม โอ้ แขนก็บ่มีแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ปิดไมค์ก็ได้เด้นะขอบคุณจ้ะ น้องตีกินเขายัง ไม่พอไปขายน้องข้าจะ ไปโรงพยาบาล ข้าวเหนียวกินได้บ่พอ มันแข็งเนาะ บ่ได้อุ่น ไม่พอนอกเลยป่ะ ไข้หวัดใหญ่น้องตีเอ้ย พ้องไอพ้องไข้หวัดใหญ่ แกงเขียวหวาน ลาบเป็ด ต้มเลยไป เขาก็เลยให้ยาให้ยังมากิน ถ้ากินข้าวเราให้กินยา ตรวจโควิดพอ ก็เลยประกันตีเพิ่น บ่สมควรตีเพิ่นดอกคุณหมอน่ะ คนมันหลายอีหลีพี่น้อง ยายพรบ่ได้ไปทางใดมาทางใด ไปแต่หาหมออย่างเดียว เมื่อยแฮง เพิ่นว่าให้จิบเอา จิบแนวใดบุครึ่งขวดแล้ว ยามไอยามใดก็จิบยามไอก็ ว่าสินอนทั้งบ่ได้อาบน้ำมันหนาวเนาะ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย อันอยากลงแล้วเด้นี่อยาก ถอยลงถอยลง คือบ่มีคนมาหายายพรจักมันก็บ่ได้มันก็ต้องเว้า มันก็จำเป็นต้องเว้า เว้าอยู่ <laughs> ไข้เพิ่งมาจากหาหมอวังนึงเนี่ย มันมือว่ากินข้าวเนาะมันบ่มีแนวร่องคอ ไข่เลย หลายอย่าง นั่งตำๆ กระเพาะ บู จะได้อีหยังบ่นี่ผู้ใหญ่ ขันแรกล่างหน้า ขันที่สองล่างส่วนสำคัญ ขันที่สามเทใส่ตัว <coughs> จะตรวจเจ้าของเองดอก <laughs> ไอแตกปุปุ เปิดแอร์ถ้าว่าเปิดแอร์ก็หายใจบ่ได้ดอก เปิดพัดลมก็แห้งโพดแอร์มันบ่แห้งตัว
ตอนนั้นอีบิงแยกกันต่อกับอีอันเท้าอ่ะ
ตัวฮ้อนโพดโพเว้ย
เอาหมากอันนั้นบละตีลิ้นฟ้า
ทุ่มหนึ่งติ มาอีกแน่จ้ามาหายายพรเนี่ย พอได้พรได้ชดเชย วันนี้หมดมือ
กันขาหน่อยมันมากินซันเด้ไก่อ่ะ เป็นปานนั่นเหรอว่าลูกกู
ไม่พอไปขายนึงค่าจะ ไปโรงพยาบาล โอนมาได้ไหม แล้วมันเป็นยังไง มันกำลังอัปเดตอยู่ ขอบคุณค่ะ เข้ามาเบิ่งยายพร กระเพาะ ไข้หวัดใหญ่ ความบ่ได้นะ พ่อแม่เพิ่นก็สิพากินนั่นล่ะ แต่ใหญ่ฮู้จักความมานี่คือบ่กินน่ะนะ แต่นอกแขนยาวข้างนอกก็แขนยาว บัดนี้ถอดออกแต่ละตัวก็ถอดยาก โอ้แต่มันคักเฮ็ดอีหยังโลดเด้ เว้ากับคนยังบ่อยากเว้าเด้ อันนี้มันเป็นหน้าที่ของยายพรเพราะยายพรเป็นนั่น
แซ่บกินรสเป็ดปักกิ่ง บ่เป็นหยังดอกมันบ่เป็นเป็ดเทศ เป็ดเทศเป็ดแก้วอีกอย่างหนึ่ง
แกงเขียวหวาน ลาบเป็ด ต้ม เปิดแอร์ถ้าบ่เปิดแอร์ก็หายใจบ่ได้ดอก